วันที่ 8 สิงหาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายไพรัตน์ทวีวาน นายกเทศมนตรีเมืองศิลา นำพสกนิกรชาวเมืองศิลา ประกอบพิธีถวายสักการะ และถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองศิลา ภายหลังพิธีถวายสักการะ นายกเทศมนตรีเมืองศิลา ได้เป็นประธานเปิดโครงการ หนูน้อยรักแม่ โดยมีนายราชันวงชารี ผู้อำนวยการกองการศึกษา กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ ซึ่งมุ่งเน้นการส่งเสริมความรัก ความผูกพันในครอบครัว และปลูกฝังคุณธรรมพื้นฐาน ให้แก่เด็กปฐมวัย
ให้ความสำคัญในด้านการศึกษามาอันดับหนึ่งในนโยบายหลักของผม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เราก็ให้ความสำคัญในกิจกรรมทุกกิจกรรม เป็นคนดีประสบความสำเร็จ เป็นคนที่พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลศิลา จะได้ประโยชน์ในการที่นำลูกๆหลานๆมาเรียนในสังกัดโรงเรียนของเทศบาลเมืองศิลา
ภายในงานมีการแสดงสุดน่ารัก จากนักเรียนชั้นเด็กเล็กทุกระดับชั้น ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองศิลา ซึ่งสร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้แก่ผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก ในโอกาสนี้ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ผู้ประสานงานประจำเทศบาล รองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน